วันนี้มาชวนทำปาท่องโก๋ง่ายๆกันค่ะ ที่ไม่ใส่แอมโมเนียแล้วก็ไม่ใส่ผงฟู เนื้อนุ่มนะคะ แล้วก็หนึบกรอบข้างนอก บอกเลยว่าสูตรเนี้ยทุกคนต้องลอง แค่นวดแป้งนะคะ ไม่ใช่นวดแป้งสิ คนแป้งแล้วก็ยัดเข้าตู้เย็น ส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวเขียนไว้ให้ในคอมเมนต์ ก็จะมีน้ำเปล่าค่ะ 1 ถ้วยตวง น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ยีสต์ผงครึ่งช้อนชา แป้งสาลีอเนกประสงค์ 2 ถ้วยตวง เกลือหยิบมือหนึ่ง เสร็จเรียบร้อย มีแค่นี้ค่ะ standard การทำขนมปังทั่วไปเลย เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องนวดนะ เราคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ขอให้ได้เนื้อหนึบๆแบบนี้ พักแป้ง 20 นาทีอุณหภูมิห้อง เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาคนแป้งค่ะ คนให้รอบๆเลยนะคะ พลิกข้างล่างขึ้นมาข้างบน แบบนี้ สักรอบถึง 2 รอบก็ได้ค่ะ แล้วก็พักแป้งอีก 20 นาที แล้วเราก็มาทำแบบเดิมค่ะ แต่ว่ารอบนี้มีนาจะพักไว้ 20 นาทีนะคะ และหลังจากพักไว้ 20 นาทีแล้วจะนำไปแช่ตู้เย็น 1 คืน หลังจากแช่ตู้เย็น 1 คืนนะคะ เอาออกมาให้คลายความเย็นประมาณ 20-30 นาที แล้วเราก็มาขึ้นรูปแบบปาท่องโก๋ได้เลยค่ะ ค่อยๆม้วนแบบนี้ อย่าไปกดแน่นๆนะคะ แล้วก็คลึงเป็นยาวๆ ตัวแป้งจะมีความเย็นอยู่เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตัดเป็นรูปปาท่องโก๋ได้เลย อยากได้ยาว อยากได้ใหญ่ อยากได้อ้วนขนาดไหนก็ เอาตะเกียบจุ่มน้ำนะคะ แปะไปที่ข้างหนึ่ง แล้วก็เอาอีกแผ่นหนึ่งมาประกบ ทำแบบนี้ ทอดด้วยไฟกลางนะคะ แต่น้ำมันขอร้อนๆ ไม่อย่างนั้นเขาจะไม่เด้ง ไม่เด้งเป็นสองขา เราก็ทอดให้เหลืองสุกทั้งสองด้านนะคะ ใช้น้ำมันเยอะนิดนึง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ กรอบนอกแล้วก็นุ่มใน เนื้อมีความหนึบๆ ทุกคนลองทำดูนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราทานไม่หมดใช่ไหม คราวหน้าเราก็ไปอุ่นในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ เขาก็จะกรอบเหมือนเดิม สูตรนี้มีนาทำมา 2-3 รอบแล้ว เลยอยากมาแชร์ให้ทุกคนดู กินคู่กับน้ำเต้าหู้บอกเลยว่ามันอร่อยมาก